วันเหนื่อยๆหนักๆที่อะไรต่างๆถาโถมโหมเข้าใส่ แม้กระทั่งความรักยังได้จางหายไป ไม่แปลกอะไรหากหัวใจเราจะมีคำถาม คนเราเกิดมาเพื่ออะไร และสิ่งใดคือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่เด็กจนโตเราต่างใช้ชีวิต จนบางเวลาเราก็ลืมตั้งคำถามกับชีวิต ว่าชีวิตที่เราใช้เพื่ออะไรหรือเพื่อใคร มีคนไม่น้อยเลือกจะจบชีวิต เพราะมองไม่เห็นเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ มีคนอีกไม่น้อยเลือกจะมีชีวิตอยู่ แต่ก็อยู่อย่างคนไร้ชีวิตจิตใจ อาจเพราะบางครั้ง เราเอาแต่ใส่ใจกับอะไรที่เกิดขึ้นตรงหน้า จนลืมมองวันดีๆที่ผ่านไป จนลืมมองวันข้างหน้าที่เราอาจทำให้ดีกว่าวันนี้ มองแต่ความรักที่แหลกสลาย จนลืมว่าดอกไม้ก็ยังผลิบาน มองแต่คนที่เขาไม่เห็นว่าเรามีค่า จนลืมว่าท้องฟ้ายังกว้างใหญ่กว่าหัวใจคน เหตุผลของการมีชีวิตอยู่ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ใครมองว่ายิ่งใหญ่ แค่การที่เรายังเป็นรอยยิ้มของใครบางคนทำให้ใครสักคนบนโลกนี้ยิ้มหรือหัวเราะได้ ชีวิตเราก็มีคุณค่าเกินกว่าจะจากโลกนี้ไป หากเห็นว่าโลกนี้มันโหดร้าย อย่าเลือกที่จะหนีไปในวันร้ายๆ อยู่สู้และเฝ้ารอ สักวันหนึ่งเราจะได้เห็นวันที่สวยงาม และผลิบานได้ในแบบของตัวเอง จากหนังสือโตขึ้นจึงรู้ว่า